ร้อยรัก ถักทอใจ สานสายใยสาสุขที่ผูกพัน นายนิพนธ์ สารมโน ผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอภูเรือ และผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านห้วยผักเน่า
พวงมะนาวตัวน้องเป็นสาวบ้านอยู่ไกลลิบตา คิดถึงพี่จึงได้มา คิดถึงพี่จึงได้มา
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา
สวัสดีครับ ผมนายนิพนธ์สารมโน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านห้วยผักเน่า สังกัดสำนักงานสาธารณสุขอำเภอภูเรือนะครับ เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหก ตรงกับวันศุกร์ ปีเถาะ เป็นบุตรของคุณพ่อทุ่มและคุณแม่เสียนสารมโน ซึ่งมีบุตรด้วยกันจำนวนห้าคน ผมก็เป็นคนแรกนะครับ หรือ หรือ หรือคนที่หนึ่งนะครับ สมรสกับนางละไม้สารมโน มีบุตรด้วยกันสองคน ชายหนึ่งคน หญิงหนึ่งคน การศึกษาจบปริญญาตรีจากมหาวิทยา มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์นะครับ เริ่มบรรจุเมื่อวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านห้วยปักเน่า ก็ไม่ได้เคยย้ายไปที่ไหน อยู่นี่ประจำตลอดจนถึงปัจจุบันคือวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็มีระยะการปฏิบัติงานมา ยี่สิบห้า ปี ห้า เดือน ซึ่งวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เป็นวันสุดท้ายในการปฏิบัติงานในบ้านหลังนี้ รู้สึกใจหาย เพราะอยู่ที่นี่มานาน เพราะมีความผูกพันกับองค์กรและประชาชนที่มารับบริการ ตลอดระยะเวลาในการปฏิบัติงานมีทั้งทุกข์ทั้งสุขปะปนกันไป ถึงแม้จะเกษียณอายุราชการ ไปไม่ช้านี้ แต่ความรักความคิดถึงและความผูกพัน จะอยู่ในความทรงจำตลอดไป ถ้าแห่งไหนที่ต้องการจะให้ช่วยงานก็ยินดีช่วยอย่างเต็มที่เหมือนเดิม รักทุกคนนะครับ
โชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้
หลังจากที่เกษียณอายุราชการไปแล้ว หลวงนี้ก็จะกลับไปอยู่กับครอบครัว แล้วก็จะประกอบประกอบอาชีพเสริม รับเหมาการก่อสร้างเล็กๆน้อยๆก็ท่านใดจะ ต้องการก็สามารถเรียกใช้ได้ตลอดนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายสมพรอุ่นคำ สาธารณสุขอำเภอภูเรือ ในฐานะ ผู้บังคับบัญชาของ นายนิพนธ์สารมโนนะครับ ผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอภูเรือ แล้วก็ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ลาดข้างนะครับ ซึ่งหัวหน้านิพนธ์นั้นนะครับทำหน้าที่ ใน งานบริหารอยู่สองตำแหน่งนะครับ เป็นทั้งผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอ แล้วก็เป็นทั้งผอ.รพสต.บ้านห้วยผักเน่านะครับ ในโอกาสที่ท่านหัวหน้านิพนธ์ก็จะเกษียณอายุราชการนะครับ มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ถือว่าท่านเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับ ให้กับน้องๆในเรื่องของ การทำงานที่ ไม่มีความด่างพร้อยในเรื่องของวินัยก็ดี ในเรื่องของการทำงานก็ดีนะครับ ที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่านี่คือบุคคลตัวอย่าง นี่คือข้าราชการที่ดี ของกระทรวงสาธารณสุขคนหนึ่ง ซึ่งผมคิดว่านี่คือแบบอย่างที่ดีที่ตัวผมเองจะต้องเอาเป็นแบบอย่าง รวมทั้งน้องๆทุกคนที่ผมจะต้อง ขออนุญาตยกเป็นแบบอย่างให้กับน้องๆนะครับ ได้เอาตัวอย่างนะครับ หัวหน้านิพนธ์สารมโนในเรื่องของการครองตน ครองคนครองงานก็ดีนะครับ เห็นว่านะครับเกษียณไปแล้วนะครับ หัวหน้านิพนธ์ก็คงจะเหงา ผมคิดว่าคงไม่เหงาสำหรับหัวหน้านิพนธ์นั้น เท่าที่ผมได้รู้จักกับท่านมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ตั้งแต่ผมเป็นเจ้าหน้าที่ สาธารณสุขนะครับเป็นเจ้าพนักงานสาธารณสุขชุมชนตัวน้อยๆเป็นหมออนามัยตัวน้อยๆ ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ก็ได้รู้จักกับท่านแล้วนะครับจนมาถึงปัจจุบันนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านคิดดูเอาว่าความรักความผูกพันความสัมพันธ์ที่ผมมีกับทางหัวหน้านิพนธ์ตรงนี้นะครับ ก็ยาวนาน พอสมควรนะครับก็ประมาณ สามสิบสาม ปี นะครับเป็นเบื้องต้นนะครับ ซึ่งการที่ได้รู้จักกับหัวหน้านิพนธ์นะครับไม่ว่าจะเป็นในฐานะพี่กับน้องนะครับหรือว่าผู้บังคับบัญชาผู้ใต้บังคับบัญชา ผมจะบอกว่าพี่นิพนธ์นั้นเป็นได้ทั้งเพื่อนเป็นได้ทั้งพี่ แม้กระทั่งเป็นได้กระทั่งพ่อ นะครับที่คอยให้คำแนะนำให้คำปรึกษานะครับเป็นได้ทุกอย่างผมยังแซวเลยว่าพี่นิพนธ์นะเป็นได้หมดทุกอย่างสำหรับผมยกเว้นเป็นภรรยานะครับท่านมี บุคลิกนะครับที่สุขุมนะครับ มีวุฒิภาวะทางอารมณ์นะครับที่ต้องเอาเป็นแบบอย่างมากๆนะครับมีความเยือกเย็นนะครับเป็นที่ปรึกษาให้กับน้องๆนะครับหลายๆเรื่องหลายๆครั้งที่ผมต้องคอยให้พี่นิพนธ์นะครับได้แนะนำคอยปรึกษาพี่นิพนธ์นะครับในการ ที่จะขอข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะจากท่านในการแก้ไขปัญหาต่างๆนี่ก็คือ ศักยภาพนะครับความรู้ความสามารถของพี่ชายคนนี้ของผมนะครับก็ในโอกาสที่ท่านจะเกษียณในกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ เห็นว่า ท่านก็ ยังมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับก็อยากให้ท่านนะครับถ้ามีโอกาสนะครับอยากให้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับอยากให้ถ้าหากว่าเห็นว่าท่านสนใจในเรื่องของการบ้านการเมืองอยู่นะครับผมก็ขออวยพรให้ท่านประสบความสำเร็จในการที่ท่านจะลงนายกนะครับอบต.นะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับพี่ในส่วนของ ว่าที่นายกคนต่อไปนะครับผมคิดว่าแรงเชียร์ ของพี่น้องประชาชนในชุมชนของท่านในพื้นที่ของท่านนะครับก็คงจะมีความรู้สึกมีความเห็นไม่แตกต่างจากผมหรอกนะครับก็ขออวยพรในในตรงนี้ให้ประสบความสำเร็จนะครับและในโอกาสที่ท่านจะเกษียณใน สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับขอให้ประสบแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอสมความมุ่งมา่ปรารถนา มีสุขภาพกายสุขภาพจิตที่สมบูรณ์แข็งแรงมีความสุขมากๆครับพี่ครับ ขอบคุณครับ
มนจันทร์พิมพ์ใจผอรพสตสารตมนะคะสำหรับความในใจถึงพ่อนิพนธ์นะคะ ก็ สิบแปด ปีนะคะที่ร่วมงานกับพ่อนิพนธ์มานะคะท่านเป็นคนที่มีจิตใจเมตตานะคะเป็นผู้บริหารที่ น้องๆรักนะคะ ก็รู้สึกเสียดาย ที่ท่านเกษียณอายุราชการในครั้งนี้นะคะ แต่ก็ขอแสดงความยินดีกับท่าน แล้วก็ขอให้ท่านมีความสุขในวัยเกษียณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผู้ช่วยนิพนธ์ สารมโนนะคะ ท่านเป็นบุคคลที่ทรงคุณค่านะคะ เป็นครูทางด้านระบาดวิทยา เป็นนักควบคุมโรคนะคะ เป็นผู้ที่เสียสละต่อวิชาชีพ ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆ การเกษียณอายุราชการ ถือว่าเป็นของขวัญที่มีความหมายยิ่งในทางด้านจิตวิญญาณนะคะ ในโอกาสที่ท่านเกษียณอายุราชการก็ขอให้ท่านมีความสุขนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรง นะคะ เป็นที่รักของพวกเราตลอดไปค่ะ
พ่อนีนะคะ พ่อนีจะเป็นบุคคลที่ทรงคุณค่าของวงการสาธารณสุขคนหนึ่งนะคะสำหรับตัวดิฉันเองนะคะ พ่อนีก็เปรียบเสมือนคุณพ่อนะคะ ที่คอยมอบความรักความปรารถนาดีให้กับลูกนะคะ คอยเป็นที่ปรึกษาแล้วก็เป็นกำลังใจให้ในยามที่ท้อแท้นะคะ พ่อเป็นเหมือนครูนะคะ ที่คอยสอนวิชาทั้งการใช้ชีวิตและก็การทำงานนะคะ ในวาระที่พ่อจะเกษียณนี้นะคะ ขอให้พ่อมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง กิจการเจริญรุ่งเรืองนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอให้ป่านิเกษียณอย่างภาคภูมิและมีความสุข หลังวัยเกษียณนะคะ สวัสดีค่ะ
คนบางคน ใช้เวลาตลอดอายุราชการเพื่อทำให้คนอื่นมีความสุข ให้มีสุขภาพที่ดี ที่สำคัญเขาไม่เคยยอมแพ้กับปัญหาต่างๆ แม้ว่าจะเกษียณอายุราชการไปแล้ว ยังมีเวลาทำความดีให้กับสังคมอีกเยอะ จากนี้ใช้ชีวิตให้ดี ให้มีคุณค่า ให้มีความสุขที่สุดนะครับพี่นิ รักเสมอครับ
ปีนี้จะเข้าปีที่ สิบสี่ แล้วนะคะ ความรู้สึกผูกพันนะคะ เพราะเนื่องจากว่าตั้งแต่มาอยู่นี่เลยนะคะ พี่นินี่แหละเป็นเหมือนพ่อคอยดูแลลูกๆทุกคนที่เข้ามาในอาณาจักรห้วยผักเน่า คอยห่วงใยนะคะ แม้แต่หนุ่มๆมาจีบนะคะ ก็ต้องคอยดูกันตลอดนะคะ เช็คตลอดนะคะ เป็นเหมือนพี่ก็คือคอยให้คำแนะนำทุกสิ่งอย่างนะคะ ทั้งในการใช้ชีวิตแล้วก็ทั้งในเรื่องของงานนะคะ เป็นเหมือนเพื่อนก็คือในทุกโอกาสนะคะที่น้องๆต้องการนะคะ พี่เขาก็จะอยู่เคียงข้างน้องๆทุกๆคนนะคะ พอท่านเกษียณก็มีความรู้สึกว่าใจหายนะคะ เพราะว่าต่อไปเอ๊ะคิดว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงจะไปปรึกษาใคร แต่ว่าก็ไม่ยากนะคะ เพราะท่านจะลงสมัครนายกนะคะ สมัยต่อไปนะคะ ก็จะได้พึ่งบารมีท่านอยู่นะคะ ข้อความที่อยากฝากถึงท่านก็คือเราระลึกถึงท่านเสมอค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่กุลตะมูลเด้อจ้า ตลอดระยะเวลาเก้าปี ที่ปฏิบัติงานรพสตบ้านห้วยผักเน่า พี่นี่เป็นพ่อรพสตที่ตาฮัก ที่น้องๆได้พึ่งพาได้ทุกอย่าง เป็นหัวหน้าที่คอยปกป้อง เป็นพ่อที่เป็นแบบอย่างในชีวิตการทำงาน เป็นพี่ที่ให้คำปรึกษาและดูแลน้องน้องตั้งแต่น้ำบ่ไหลไฟบ่มาหลังคารั่ว ขอบคุณที่เป็นที่คอยทำงานหนักเพื่อน้องน้องและชาวตำบลลาดข่าง จากมื้อนี้ไปขอให้พี่นิเป็นผู้เกษียณสำราญที่มีความสุขกายสำบายใจ มีเวลาให้ครอบครัว เป็นเถ้าแก่ร่ำร่ำรวยรวย ได้อุ้มหลานไวไวเด้อจ้า สวัสดีค่ะ คิดถึงนะคะ
ไม่ว่าด้วยเหตุผลใด ทำให้เราพบกัน ให้โลกมีเธอและฉัน ข้างกันตรงนี้ มันเป็นเพราะอะไรสิ่งได้กำหนดไว้ ฉันก็ยังไม่เข้าใจ อาจไม่รู้คำตอบสิ่งที่เคยสงสัย แต่ สุขใจเหลือเกิน
อยากขอบคุณทุกสิ่ง ขอบคุณทุกอย่างที่อยู่รอบกายของเรา อยากขอบคุณทุกสิ่ง ขอบคุณทุกอย่างที่ขีดเส้นทางเอาไว้
ให้ฉันได้มาพบกับเธอคนนี้ ให้ฉันได้มีช่วงเวลาดีๆ ขอบคุณเหลือเกิน
จะด้วยกี่เหตุผลใด ทำให้เราพบกัน ผ่านวันเวลาเหล่านั้น มาถึงวันนี้
มันเป็นเพราะอะไรสิ่งได้กำหนดไว้ ฉันก็ยังไม่เข้าใจ อาจไม่รู้คำตอบสิ่งที่เคยสงสัย แต่ สุขใจเหลือเกิน
อยากขอบคุณทุกสิ่ง ขอบคุณทุกอย่างที่อยู่รอบกายของเรา อยากขอบคุณทุกสิ่ง ขอบคุณทุกอย่างที่ขี เส้นทางเอาไว้ ให้ฉันได้มาพบกับเธอคนนี้ ให้ฉันได้มีช่วงเวลาดีๆ ขอบคุณเหลือเกิน
อยากขอบคุณทุกสิ่ง ขอบคุณทุกอย่างที่อยู่รอบกายของเรา อยากขอบคุณทุกสิ่ง ขอบคุณทุกอย่างที่ขีดเส้นทางเอาไว้ ให้ฉันได้มาพบกับเธอคนนี้ ให้ฉันได้มีช่วงเวลาดีๆ ขอบคุณเหลือเกิน
ขอบคุณและรักลุงนี้มากๆนะคะ
สารตมรักผู้ช่วยนิพนธ์ค่ะ